นะครับ พา โบอัน กับน้องเตอร์ มาดูปลาครับ มาดูปลาที่ อ่าคุ้งวิมาน
แหลมเสด็จ
ใช่ไหมแหลมอ๋อแหลมเสด็จ เออใช่
มาอยู่ฝั่งนู้น
นี่ครับทางเข้า เราให้อาหารปลานะ
มันสามปองเหรอ เหม็น
นี่ครับ
เหม็นค่ะ
เขาเรียกว่าหอมอย่างนี้แหละ
แต่แต่ก็หอมนะ
แล้วปลาให้อาหารปลา
เห็นเจดีย์กลางน้ำเลยนะครับ
ไป ลองเดินไป
นะเฟีย ตรงนี้มันต้องเห็นปลาแล้วนะพ่อ
อืม
ตรงนี้ต้องเห็นปลาแล้วนะ
ใช่ นี่เป็นหน้ามรสุมครับแต่ตรงนี้ตอนมันอยู่ในอ่าว
อันอันอันนี้เขาเรียก
เราเลยไม่ค่อยมองไม่ค่อยมีคลื่น
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
อันนี้กระชัง
นี่นะจ๊ะ
ยอยอไม่ใช่ครับ
ยกยอ
เออ ยอไว้ยกปลา
ยอแปลว่า
เกี่ยวมาจากม่องเลยเนี่ย
น้ำเค็มมากเลยจะใส่ด้วย
อืม
ตรงนี้มีฉลามด้วยนะ มีฉลามด้วย
ฉลามด้วยเหรอ
เคยมาแล้วรอบหนึ่ง เขาได้ฉลามนู่นเรายืนอยู่นู่นนะพ่อ
ใช่ครับ งูมองไกลๆจะเห็นนี่เจดีย์กลางน้ำ ไม่รู้ซูมเราเห็นป่ะ นี่ มีเจดีย์กลางน้ำ
ที่มายืนอยู่ตรงนั้น
อ้าวมาถึงกระชังปลา นี่กระชังแรก
โอ้ยกินแล้ว
อันนี้คือปลากระพง
ผมให้ไปแล้ว
ดูครับ เห็นไหม
ทุกคนดู
ตัวใหญ่อยู่ครับอันไหนให้ไปให้อาหารนะโอ้
เลย
อันนี้คือปลากระพงขาวแต่ตัวไม่ขาวเท่าไหร่
ไม่มีไม่มีปลา
นี่น้อง ลองมาดูฝั่งนี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยฮะ เนี่ยโยนเลยครับเนี่ย
นี่นี่นี่พี่กัสดูดิโอ้ย
เนี่ยโยนดำๆเนี่ยเอ้าโยน
เออ
เดี๋ยวปลาอยู่นี่
โอ้โห
ครับเนี่ยปลาเนี่ยครับเนี่ยเนี่ย
ปลาหมึกไง
โยนไปโยนไปเลยโยนไปเลย
คนนี้เขาเขาขายของสามของร้อยอ่ะของสามห้าไอ้ขอ้งสี่สิบ
โอ
ไม่รู้ผมไม่รู้ตรงของชาวบ้านของเราไม่ใช่ของเรา
ปลาฮุบ มองแทบไม่เห็นเลย
โน่นฝั่งนู้นโน่นฝั่งนู้นก็มี
โอ้ นี่ฝั่งทางนี้ก็มี
นี่คือปลากระพง
นี่เราต้องมีให้อาหารมันล่อมันถึงจะ
กระพงขาว ครับ อ่า อันนี้ก็ย้อนนี้กระชังนี้ก็ปลากระพงขาวเหมือนกัน แต่อันนี้ไม่ค่อยเห็นตัวนะฝั่งนี้
โดนดักแกมันหัว งานนั่นแหละ
ลงไปดิมีปะ
โอ้อย่างนี้ได้ไปดูฉลามขึ้นแล้วถ้ามีเหยื่อมาดูเต่าก่อน
อ่า
ไปดูดู
ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีหรอก
อ่าบ่อไหนโยนไปชิ้นหนึ่งแล้วไม่ขึ้นไม่ต้องโยนแล้วหมด อิ่มนอนก็หลงแล้ว อันนี้อันนี้นี่เอาอันนี้เอาได้โยนตรงมุมเนี่ยดำๆเนี่ยเห็นไหมดำๆไหมเอาเลย โยนนี่
อันนี้ปลาอะไรปลา
ปล่อยปล่อยปล่อยเลย
ปลากระลังอ่ะ
ปล่อยจุ้มลงเลย อู้น้อง
มายัง
เอาเตาให้เตา
โอ้อยู่กับหลายตัวไอ้ตัวเดียวลูก ปลาวงแดง อันนี้เราจะพาไปดู ดูอะไรนะเต่าอ่ะ
เรือกูอยู่นี่เอาให้ตรงหน้ามัน
ไปดูเต่าครับ
นี่
เตานี่
เดี๋ยวนี้ให้
นี่นี่เตา
ดักหน้ามันดักหน้ามันปล่อย
เห็นไหม
ปล่อย เดี๋ยวกลับมาทันเปล่าเดี๋ยวไอ้โดมบอก
หันหันไหม
นี่เต่าเต่า
เอ
หันเออ
อจะได้ถึงมือ
เต่าสนุก
แล้วจะให้ดักหน้าฮะเนี่ย
เราใส่ไปอีกนู่นมีฝั่งนู้นมีอีก
เออ พอแล้ว
แล้วก็แบ่งคนละครึ่ง
ตัวนึงอ่ะ
เออนั่นแหละอีกอันนึง
โอเคคนละครึ่งเดี๋ยวเอาโตขึ้นมาเลือกมานี่มึงอะ
โอ้ฝั่งนู้นก็มีอีก
ช้าๆดิให้มันกินหมดก่อน
อืม เดี๋ยวน้ำเน่า
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันลอยลงไปข้างล่าง
ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำเน่าเพราะเปลืองเหยื่อเพราะไอ้นี่เป็น
เหยื่อมันจะลอยลงไปข้างล่าง
เป็นเปิดไม่เป็นไงอะ
ดาว
เตาเตาเออเตา
เลือก
อุ้ยร้อนปะเนาะ
นี่ครับเต่าสนุก
เตาตะหนูกับเตากาก ไหนอันนี้อ่ะ แม่ดูอ่ะลองดูเอาเดี๋ยว
นี่เป็นอะไรนะปลาปลาเก๋า
นี่ ครับนี่ไอ้กำลังครับกำลัง
ปลากระลัง
นี่วิ่งอยู่นี่ นี่ปล่อย ไม่ปล่อยหันหลังมาทำไม <laughs> มาแล้วกิน
นี่ครับตัวใหญ่ครับ
อืม
ปลากระลัง มันเหมือนปลาเก๋านะใช่ไหม แม่อ่า แม่โยนลงไป นี่ครับปลากระลัง
โอ้มาแล้วเหมือนปลาเก๋า
เหมือนปลาเก๋าอ่าใช่ ยอเปล่ายอเอกระชังหอยนางรม นี่ครับจะพาไปดู หอยนางรมที่เขาเลี้ยงกัน นี่เขาเลี้ยงกันแบบนี้ ดูนะครับแต่นี่ตัว ตัวตัวมันยังไม่โต
ชนทะเลนะโยนได้ให้ได้เหมือนกัน
นี่ ตัวไม่โตเท่าไหร่ นี่ครับ นี่
อันนี้เป็นหอยนางรม
อ่าผูกกันแบบนี้เลยครับอันนี้คือหอยนางรมเลี้ยง
ปล่อยดิปล่อยเลยใครเรียกปล่อยเยอะ
เลี้ยงแบบธรรมชาติ
มาแล้วเดี๋ยวมาแล้ว
นะครับ ดูกันอันนี้บรรยากาศที่แหลมเสด็จนะครับอันนี้เป็น ที่เลี้ยงปลา เป็นกระชังปลา
น้ำมันขึ้นน้ำขึ้นขึ้น
อ่า
ไหนอ่ะ
อันนี้อะไรลูก
ฉลาม
อันนี้ ดูครับ
ปลาวนว่ายรอบมันนะมันไม่ได้
อันนี้เป็นปลาฉลาม ดูหาตัวก่อนนี่นี่ครับนี่ครับตัวอยู่นี่ เห็นแวบๆแล้ว
มาแล้วมาแล้วเอาปล่อยปล่อยเยอะเลยเดี๋ยวปล่อยหน้าเนี่ย
โยนเลยโยนไปเลยนี่ไงเห็นตัวป่ะนี่ตัวใหญ่มาก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อันนี้ปลาฉลามฉลามอันนี้ฉลามเนี่ยฉลาม
ฉลามหัวบาท
หัวบาด
โอ
กูให้ทางนี้มึงก็ไปทางนู้น
้
นี่นะครับ
พอเลิกแมวแล้ว
เห็นไหมเอ่ยตัวใหญ่อยู่เหมือนกัน
อิ่ม วายเห็นแค่นี้แล้ว
และอันนั้นเขาเรียกอะไรนะเหามันเขาเรียกอะไรเหา
เหาครับเหาฉลาม
เอา
เหาฉลาม
ใช่
บอกก็ตัวโตเท่าเท่ามันแล้ว
มี buddy ฉลามมี buddy
เออขุดดิ
ไอ้โมงมึงเจ๊เออต้องงั้นอย่าให้กูเสียหน้า เรียกไม่เคยขึ้นเลยฮะกินเลย
อ่ะอันนี้เขาเรียกปลาอะไรนะ
เนี่ยไอ้หมอตรงนี้ตอนนี้เลยปล่อยนี่เลยชิ้นนึง
อันนี้ปลาหมอ ปลาหมอทะเลอ่ะ
อ๋อขึ้นมาให้กินได้หมอมาแล้วเออมันต้องอย่างนั้น
นี่ครับปลาหมอทะเล
บอกอย่าให้กูเสียหน้า เนี่ยตั้งแต่เช้าเพิ่งจะเรียกมาได้เนี่ยน้ำมันเช้ามันขุ่นเอาโยนไปเลย มันโง่ไม่เห็นหรอกไอ้ตัวอื่นกินเกลี้ยง
อืม
ตัวโยนไปไกลๆหน่อยมันวิ่งไปหาเองอ่ะ
นี่ปลาอะไร
ฮะ
หมึกมั่ง
นี่เขาเรียกปลาอะไร
อ่ะโยนเลยโยนเลยเฮ้ยไก่เกิดเอ้าเห็นไหมจรวดทางเรียบ
โอ้โหใหญ่มาก
โอ้โห
ชุบมาโอ้แม่แล้วเฉียวหลบเสาดีไหมเนี่ย
อุ้ย ตัวตัวอะไรนะตัวเนี้ย
เกือบแล้วเกือบมงเสาแล้ว
แม่งตาโต
แล้วฉลามอยู่ไหนอยู่นี่นะ
ฉลามไม่มีครับฉลามโบดนี่ไม่มีมีแต่หมอทะเลอาจจะอยู่นี่หมอทะเลอยู่นี่
อ๋อ
ทิ้งเหยื่อตรงนี้ครับเพราะว่าปลาหมอทะเลเป็นปลาหวงถิ่น
ทำไม
อ๋อ
อ่ะโยนดู
จะแปะ
เห็นไหม
อ้าวไอ้ไอ้หาหวงไอ้นี่มาเอาไปหาย โยนไอ้โม่งโยนไปไกลนะโยนตรงนู้นเดี๋ยวมันวิ่งไปหาเหยื่อเองมันเห็นเหยื่อตั้งแต่
อ๋อถ้า
อ่ะเอง
ข้างบนนะ
โยนไป
โยนเลยโยนเลย
กระมงเท้า
โอ้ย
เป็นไงเล่าจรวดทาง
ไอ้ตัวนี้ตัวนี้ไวมาก
จรวดทางเรียบ
กระมงใช่กระมงใช่ไหมครับ
ครับ
เขาเรียกเขาเรียกอะไรนะตัวนี้
กระมงเท้า
ทางเรียบเนี่ย
มันไวนะ
จรวดทางเรียบปลาม่วงตาโต
เราก็มองเขา
ปลาม่วงตาโต
อันนี้ไอ้ช่อนเนี่ยอันนี้อันนี้โอ้โห
อ๋อ
อ๋อ
มะม่วง
นี่ช่อนอะไรที่เขาไปขายตลาดนั่นนะ
ไอ้ช่อนเนี่ยเนี่ยเนี่ยโยนเนี่ยโยนเนี่ยโยนตรงนี้
ยายายามาหากูนี่
อ๋อ
มาแล้วไอ้หมอขึ้นแล้วเออ
ไอหมอ
นี่แหละ
ตัวปลาเอฟเลยมันก็อยู่
เนี่ยโยนไกลเฮ้ย
มัน
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้โห
ตึกแย่งปลา
ไอสองตัวนี่
เออนี่มันซิ่งซิ่ง
ตึกแย่งเหยื่อ
ไหนเตอร์ลองโดดดูดิมันจะเห็นเตอร์ไหม
แต่น้ำติดกินเลยอ่ะ
ไอช่องนี้สงสัยปลาอ้วนสุด
ครับเอาน้องโยนไปลูก
มี
อ้าวโยนตรงนี้หมดย่างโยนไปเยอะ
เราไปดาวนะ นี่หมูบาหมูบาอยู่นู่น
ๆว่า
อุ้ยมันไวเนาะ
นี่ตึกแย่งเหยื่อไวมาก
ตีน้ำ
อ๋อนี่ไง
เรียกปลาอะไรไม่รู้
เห็นตั้งแต่ปลายังไม่อยู่ยังไม่ลงอ่ะ
เขาเรียกปลาอะไรนะ ปลาอะไรไม่รู้ใครรู้ช่วยบอกหน่อย
มันไม่กินตัวเล็กปลาฉลามมัน
ยืมหมดแล้วอ่ะ ขอหน่อย
นี่ครับ
คอคำมัน
ตัวสุดท้ายหนึ่ง
มีปลาหมอนั่นไอแต่นี่เป็น
โอ้โห น้ำบานน้ำบาน
จรวดทางเลือก
อืมเป็นสุดทางเรียบ เติมหมดเหยื่อยัง อันนี้ก็ชังปลาอะไรลูกไม่มีตัวไหม
ไม่มี
ไม่มีเหรอ แล้วเนี่ยฝั่งเนี้ยปลาอ๋อปลามง เรียกปลามงตาโตเมื่อกี้ นู่น
เนี่ยโยนได้ไหมเนี่ยโยนให้มันได้
โยนนะมีปะหมดแล้วเหรอ
ยังเลย
เนี่ยให้ลุงสาดข้างล่าง
ไม่มันจะ
ลุงให้หนูเอาขึ้นมาให้ไหม
เห็นไหม
หืมอะไร
เดี๋ยวนะ
ไม่
โยนไปโยนไปลง
ต้องให้มันเห็นตัวมันก่อนนี่
นี่เนี่ยอ๋อนี่ปลาอะไรไม่รู้
ไป ไปละ
เฮ้ยอย่าไปไปนะอย่าลงไปนะ
อ๋อเป็นพวกฉลามเสือดาวเหรอ
ลงได้เราก็ลงได้เขาทำไว้ให้ลงเอง
ปลาช่อนเมื่อกี้เป็นปลาช่อนทะเล
ไปไปหาฉลามอีกตัวนึง
ฉลามไหนอ่ะนู่นตัวใหญ่ฝั่งนู้นไงลูก น้องเตอร์ติดใจครับ ติดใจฉลามตัวใหญ่
ไม่ไม่เอาฉลามแล้วเอา
นี่ฉลามอยู่ฝั่งนี้ไงลูก
ดีกว่า
ฮะ
เดี๋ยวป่าจระเข้
อ่าดูปลาช่อนทะเล ไป ดูครับโยนไป โอ้โหนี่ครับโดนไอ้ตรงนี้โฉบอีกแล้ว
เยี่ยม
อืม
ให้หนูเทน้ำมันลงไปด้วยได้ไหม
ปลามง เทไปได้
เทน้ำได้เทไปเลย
ดูนะ
ไอช่อนไอช่อนทะเลนะโยนได้โยนดันหน้า
ดูดูดูตัวซิ่งนะ
อืม
โยนไปทีโฉบ
อันนี้อันนี้อันนี้
เป็นป๊อปป๊อป
อันนี้ปลา
เนี่ยหมดยัง
นู่นน่ะ
แม่มาแล้ว
มันอยู่นู่นแล้วมันมามานี่
ไอหมอมาแล้ว ไอหมอมันไม่ไปไหนมันอยู่ที่ของมัน
ไปแล้ว
ไอหมออยู่ที่ไม่มีไหน
นี่ปลาหมอ
ขอหน่อย
ปลาหมอทะเล
เพราะมันเป็นปลาหวนถิ่น
นี่นี่นี่ ไอหมอเดี๋ยวไอหมอขึ้นมา
มันไม่ยอม
ไอหมอ
มันไม่ยอมไปไหน มันจะอยู่ที่ของมันคนอื่นก็ห้ามมาใกล้มัน
นี่ไง นี่ไอหมอเนี่ย
มันจะอยู่มุมเนี่ย ชอบมุม
ถ้าถ้าอยากดูของแรงเลยต้องโยนตรงนี้มาแล้ว
เร็วมาก
ไอหมออยู่เนี่ยเนี่ยเพราะเป็นปลาหวงถิ่นไม่หนีไปไหนอ่ะ
งับอื้อหือ
ให้เห็นตัวชัดๆหน่อย
ตัวมันใหญ่มากเลย
มองไม่ค่อยเห็นตัว ไม่อยากดับ
ปลาปลาทั้งหมดแล้วเหรอปลา
หมดแล้ว
นั่นน่ะหมอ
เกี่ยง
หมดแล้วตอนนี้เยอะหมด
อยากเห็นปลาฉลามเลยไม่ได้ดูเลยคนเนี้ย
เฮ้ยหมีอยู่เนี่ยนี่เราว่ายนิ่ง
เนี่ย
นี่เขาบอกปลาหมอเอ่อปลาหมอจะอยู่ถิ่นมันก็คืออยู่
แม่ขอเหยื่อหน่อย
มุมริมนี้ครับ มันจะยึดริมไว้ ถิ่นของตัวเอง แต่โยนไปไม่ทันนะโดนปลาเลยนะปลามงนะ
มาแล้ว
อ๋ออันนี้ครับปลาหมอขึ้น
อืม นี่นี่นี่มาเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ภาพอาจจะเร็วหน่อยเพราะปลามันเร็วมาก
ไปแล้วเลยแล้วให้มัน
ไปเหยื่อ ไปขอเหยื่อแม่มา
อืม นี่ครับมันเตอร์ได้เหยื่อไม่ตวงเอ้าเตอร์โยนเหยื่อไปดูดูปลาหมอเนี่ย
โหดีมากมึงอย่าให้กู
ปลาหมอตัวใหญ่ ถ้าโยนไปตรงกลางจะโดนจรวดทางเรียบโฉบไป
ให้อะเวลาให้
อ่ะ คอยแป๊บนึงนะ
จากคนเนี่ยเอาได้เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไอตัวมันเวียนอยู่แถวนี้
เอาจรวดทางเรียบดีกว่า
ปลาช่อน
ไหนเอาจรวดไอ้โยนไหมเนี่ย
พ่อ
เอาจรวดต้องโยนไปทางโยนไปทางนู้น ไวมากครับ
ห้าเมตรหกเมตรเต็มที่
ไอ้
ไหนจรวดที่ไหนเอา
นี่
นี่ฮะ
ไอ้หมอไอ้หมอมานี่แล้วเนี่ยดำมืดเนี่ยหมด
หมดแล้วลูก
ไหนมันยังอยู่เนี่ยมันวนเวียนมันอยู่นี่เนี่ยหมอไอ้หมออยู่เนี่ยมีนะมีเหยื่อแต่งนี่หน่อยตัวเนี้ย หมอขึ้นมากินหมอ
ปลาหมอ เห็นป่ะ
ไหนอ่ะ
หมอ
อ้าว ไปต่อไปไหนกัน
หมอไม่มา
แลกลงไป
นั่น
โอ้ย
ไอตัวเล็กกันตีนสุด
ต้องตัวใหญ่
หมดแล้วเหยื่อ
อืมเหยื่อหมด
ไป
โอเค ไปครับ อันนี้เป็นตัวอย่างสัตว์น้ำนะครับ อย่างสัตว์น้ำในอ่าวคุ้งกระเบน ไปดูมีอะไรบ้างเอ่ย ครับ มีหอยหนาม มีปลาปักเป้า โอ้มีเยอะแยะหลายอย่างไม่รู้จัก ดูนะครับ มีปูด้วย อันนี้ อันนี้คืออะไรเอ่ย ปูเสฉวน อ่า
ลงไปดิ จมบุ๋ง
จมบุ๋ง
ขาแม่นะแม่เออ ยังจุ๋ยไม่ถึงสองเมตร
ไป เดี๋ยวเราจะไปต่อไปเดินอะไรนะป่าชายเลน
เดี๋ยวนะคือเราอัดซ้อนกันทำไมอะ
ฮะ
คือเราอัดซ้อนกันทำไมอะ
เราคนดังมีสองช่อง ช่องหนึ่งมีผู้ติดตามประมาณ
ร้อยคน
สี่
สี่ร้อยคน
สี่คน
เนี่ย เราอะเล่นตัวเองแล้วอะ